วันนี้ที่ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย สำนักพระราชวัง ได้เปิดให้ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา โดยตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนประชาชน ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด นำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆ ไปถวายหน้าพระรูป พร้อมลงนามถวายพระพรอย่างต่อเนื่อง อาทิ เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน เทศบาลเมืองทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช สโมสรโรตารี่สายไหม โรงเรียนบูรณศึกษาเขตทุ่งครุ โรงเรียนอัสสัมชัญเขตบางรัก คณะผู้บริหารโรงเรียนนานาชาติเวอร์โซ จังหวัดสมุทรปราการ เทศบาลเมืองบางศรีเมือง จังหวัดนนทบุรี คณะพระสงฆ์และสามเณรวัดหนองหูช้าง จังหวัดกาญจนบุรี ที่บรรพชาและอุปสมบทถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา โรงเรียนบ้านกะวันจังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนม่วง 30 อัมพวันวิทยาจังหวัดอุบลราชธานี เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินเขตสวนหลวง ท่านผู้หญิงวรามาส สุนทรภักดิ์ คุณข้าหลวงในพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง องค์การบริหารส่วนตำบลตะเสะ จังหวัดตรัง กิ่งกาชาดอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี ประชาชนเขตคลองสามวา เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร ประชาชนจากอำเภอรามัน จังหวัดยะลา กลุ่ม BJC Big C สมาคมนักรบนิรนาม 333 สำนักนายกรัฐมนตรี องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ จังหวัดสิงห์บุรี กลุ่มคนไทยรักสถาบัน นำพระสงฆ์ 45 รูปที่อุปสมบทถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา ร่วมเจริญจิตตภาวนาและลงนามถวายพระพร โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ โรงเรียนวรนารีเฉลิม จังหวัดสงขลา เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินเขตปทุมวัน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดาเขตห้วยขวาง ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 แต่ประชาชนยังคงสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ ได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ได้ทุกวัน